นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แม่น้องดาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมนูง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องดากับแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องดาก็จะมายำปลากระป๋องนะคะ นี่นะคะ มีเครื่องปรุงต้นหอม ผักชี ตะไคร้ พริก แล้วก็หอมแดง แล้วก็ปลากระป๋องนะคะ มีผัก เครื่องเคียงนะคะ แล้วก็มีมะนาวค่ะ นี่นะคะ แม่น้องดาก็จะหั่นตะไคร้นะคะ เมนูง่ายๆเองค่ะ ยำปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องเด้อ โอ้ง่ายๆ เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะคะ มีคนโยนเศษผ้ามาให้ พ่อน้องดาก็ตัดเศษผ้าเอาไว้เช็ด นี่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ดาก็จะใส่ตะไคร้ แล้วก็หอม ใส่หอมแดงเยอะๆ จะได้อร่อย น้องดาก็กินได้นะคะ น้องดาก็ชอบเหมือนกันค่ะ ทอดไข่ไหม ผัดฟองเลย ฮะ กับพริกนะคะ ก็ ต้นหอมผักชีค่ะ เราก็จะใส่ผงนัวนะคะโรย ด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใส่ พริกผงนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แม่น้องดาก็จะใส่ ตะไคร้นะคะ นี่ แล้วก็ต่อด้วย หอมนะคะ ต่อด้วยพริกค่ะ ใช้มือนะคะ มันจะได้ ง่าย แล้วก็ บีบมะนาว แม่น้องดาก็จะคลุกแล้วนะคะ คลุก ผสมกันค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ยำปลากระป๋อง ง่ายๆ กินแล้วอร่อยค่ะ กับข้าวร้อนๆ หรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มนะคะ ปั้นข้าวเหนียวร้อนๆปั้นนะคะเนี่ย ใบกระเดาหูใบกระเดาปลักไงๆนี่บอกโอน ก็ใส่ต้นหอมผักชี โรยหน้านะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แม่น้องดาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมนูนี้ง่ายๆค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะยำปลากระป๋อง แล้วก็ไข่เจียว แกงจืดนะคะ แล้วก็ผัก นะคะ นี่ค่ะมาค่ะมากินข้าวกับน้องดากับแม่นะคะ สวัสดีค่ะ กินข้าวค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาเลยค่ะกินข้าว มีแกงจืด มีไข่เจียว แล้วก็อะไรอีกนะยำปลากระป๋องใช่ไหมคะน้องดา อร่อยไหมคะค่ะ นี่แหละพอกันกินนะ อร่อยไหมคะ เจออะไรคะ เจอตะไคร้เหรอคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องดาก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ